สวัสดีครับ ได้เวลา มาให้น้ำวัวแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ มาหาจับปลาอยู่ตรงนี้ครับ บนถนนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยปลาปลามันชอบ เมื่อก่อนปลามันอยู่ในในทุ่งนาเนี่ยแหละ ช่วงหน้าฝนนะครับปลามันมันจะขึ้นมาบนถนน เอ่อฝั่งนู้นก็มีสระนะฮะ โอ้ยพากันจับเต็มครับตรงนี้นี่ โอ้ปลาปลาดุกปลาช่อน มีหลากหลายปลาหลากหลายชนิดนะฮะ ที่ ปลามันขึ้น แถวนี้มีแต่ทุ่งนาก็ ปลาเยอะเมื่อก่อนทุกวันนี้ปลาไม่ค่อยมีแล้ว นี่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเป็นสระนะเนี่ย เอ่อเขาได้กลบ หมดแล้วก็ปลาก็ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ เอ่อปลามันก็ ไม่ค่อยขังตามเมื่อก่อนโอ้อย่างเยอะเลย ปลาดุกปลาดุกขึ้น ซ้ำแขนฮะ ผมจับ เนี่ยเดินมาหาจับปลาแถวๆทุ่งนานี่แหละ โอ้ วันนี้ก็ แดดร้อนครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับ แต่ที่สุรินทร์ไม่ตกเลย เมื่อคืนก็มา โปรยโปรยหน่อยหน่อย ลงเม็ดมาเฉยๆนะฮะให้ว่าดีใจ เอ่อไม่ตกถ้าตกก็หญ้าน่าจะขึ้นขึ้นดีหน่อยนะฮะ ดีนะแถวๆนี้ยังมีหญ้าอยู่อ้าว วัวพันกันสิแล้ว พันกัน <laughs> มันก็ไม่ยอมเดินไปกินอยู่ฝั่งนู้นมาเดินกินอยู่ฝั่งนี้ อืม ช่วงนี้ก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะไปไหนนะฮะ ก็ อยู่เลี้ยงวัวไปก่อน วัวน่าจะยังไม่ค่อยหิวน้ำนะ เพราะผมเพิ่ง ปล่อยออกมาตั้งแต่ตอนเก้าโมง ประวัติก็ยังไม่ลงมานะครับ ก็รอประวัติอยู่ น่าจะมาช่วง ไม่สิบห้ากับสิบหกนี่แหละ เห็น ตำรวจบอกว่า ตีไปวันที่ยี่สิบเลย ก็ว่า เดี๋ยวต้องไล่วัวให้ไปกินน้ำก่อน น้ำก็นี่ครับ มันจะเดินไปกินนี่ ตรงนี้เนี่ย ใกล้ๆ ก็จะให้ วัวทุกตัวนี้ต้องต้อนรับสมาชิกใหม่แล้ววันอาทิตย์ เดี๋ยวจะหารถมาขนนะครับ รถไปขนเอามา อยู่ที่บ้านแม่ผมนะฮะ ก็ตัวน่าจะประมาณนี้แหละ เท่าไอตัวน้ำตาลเนี่ย มันก็ยัง เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนกว่านะฮะ อีกตัวหนึ่งแกแกให้ประมาณเนี้ยตัวใหญ่ประมาณเนี้ยแหละ เนี่ย แต่เป็นแม่ลูก ลูกยังเล็กอยู่นะลูกจะ หนึ่งเดือนมั้ง แกให้ผมว่าโอ้ไม่เอาดีกว่าเอาตัวแดงเพราะผมชอบตัวแดง อ่าวัวเล่ก็ ผมก็ชอบอยู่นะครับก็จะพยายามเลี้ยง ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ทีนี้ก็จะ ถ้ามีทุน ก็จะซื้อเข้าเข้าเพิ่มอีกนะฮะ นี่ คันนี้เลยครับรถผม หมดหมดงวดนะครับ เมื่อก่อนใส่ล้อล้อทองนะ ไม่มีตังตังซ่อม เมื่อก่อนยังสวยเลยทุกวันนี้ดู <laughs> กันหายแล้วครับ เออ ยางยางเล็กครับ นี่ยางประมาณนี้ผมขับไปโคราชนั่นนี่ ยางเล็กเนี่ย ขับไปโคราชยังยังได้อะ ข้างหลังก็จะเป็นยางสองร้อยที่ใส่ไป ยังขี่ไปได้อีก โอ้ เมื่อก่อนใช้น้ำมันหมดไปร้อยยี่สิบบาทนะ เมื่อก่อนเต็มถัง อย่างประหยัดน่ะ เดี๋ยวจะซื้อซื้อคอนโซลใหม่ แล้วก็แต่งถ้ามีงบก็จะแต่งให้มันแรง เดี๋ยวต้องไล่วัวไปแล้วครับ เดี๋ยวไปแก้ฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นก็อยู่ตัว โดดเดียว โอ้โหลดต่ำ โอ้ กินหญ้าดีครับวัวตัวนี้ โอ้ดูกินเอากินเอาเลย เดี๋ยวต้องหาโอกาสที่ว่าจะต้องไปถ่ายถ่ายคลิปเอ่อพวกรถดำ บ้างแล้วนะฮะ เพื่อ คนจะดูเยอะ ก็ บางคำพูดผมก็ จะไม่ค่อยมี สาระสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ